Top of the World วันนี้วันเสาร์ข้ามไปซีกโลกใต้ ไปชมธรรมชาติแปลกตาของเกาะทัสมาเนียประเทศออสเตรเลีย ชมความน่ารักแต่น่ากลัวของ Tasmanian Devil และเพนกวินสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก ชมสีสันของแสงใต้ในฤดูหนาวของออสเตรเลีย แล้วชวนเที่ยวตามล่าหาแสงเหนือในทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ไอซ์แลนด์ และแคนาดา ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 10:25 น.ครับ เวลาสบายๆ เพิ่งตื่นสายๆ มาชมรายการเราก่อนอาหารเที่ยงนะครับ วันนี้ผมกลับมาประจำการอยู่เมืองไทยแล้วครับ หลังจากที่ไปเที่ยวที่ทัสมาเนียประเทศออสเตรเลียมาอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิง
สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นแสงใต้ไหม
ครับ เห็นครับ เห็นแสงใต้
มันเหมือนกับแสงเหนือไหม
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแสงใต้เนี่ยโอกาสเห็นน้อยกว่าแสงเหนือมาก เพราะว่าพื้นที่ที่มันเข้าไปในเขตแอนตาร์กติกาคือ เขตซีกโลกใต้ส่วนใหญ่เป็นทะเลไอ้ที่เราไปทัสมาเนียจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เข้าไปในเขตแอนตาร์กติกานะอย่างแสงเหนือเนี่ยมันต้องอยู่ในเขตอาร์กติกคือตอนเหนือถูกไหมเพราะอาร์กติกตอนเหนือเนี่ยแผ่นดินมันเยอะมันไม่ว่าจะเป็นสแกนดิเนเวียเป็นแคนาดาเป็น阿拉สกาเป็นรัสเซียเนี่ยมีพื้นที่แผ่นดินเยอะแต่ทางใต้เนี่ยแผ่นดินมันน้อยนะครับก็จะมีพื้นที่อยู่ไม่กี่ที่ที่ดูได้ในอเมริกาใต้บางส่วนนิดนึงแล้วก็ตรงทัสมาเนียเนี่ยหน่อยนึงที่มีโอกาสดูที่เหลือเป็นทะเลหมดเลยต้องไปทางเรือซะเป็นหลักแต่ว่าทริปที่ผมไปคือตอนที่ผมไปเนี่ยเป็นทริปหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ส่วนทริป2กำลังออกอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าแต่ทริปหนึ่งเนี่ยเห็นเราโชคดีมากพี่ตะเกิงเพราะว่าเห็นตั้งแต่วันแรกที่เราไปถึงเลยคือเวลาจัดทริปดูแสงเหนือแสงใต้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าจริงมันเราลุ้นกันทุกครั้งว่า จะเห็นแสงเหนือหรือแสงใต้หรือเปล่าคือถ้ามันเห็นเนี่ยมันก็ถือว่าวันแรกเห็นปุ๊บเนี่ยถือว่ากำไรละ
ครับ
หลังจากนั้นไปในเที่ยวชมธรรมชาติสวยๆของทัสมาเนียเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะเพราะทัสมาเนียมันมีธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาก็ยังนึกในใจเล่นๆนะถ้าไม่เห็นเนี่ยจากแสงใต้ก็จะกลายเป็นน้ำตาแสงใต้ไปเพราะว่ามันที่นู่นมันเราก็อยากให้เห็นนะครับซึ่งช่วงที่ผมเดินทางเนี่ยก็มีเรื่องใจจดใจจ่อเยอะมากนะพี่ตะเกิงเพราะระหว่างที่เดินทางเนี่ยก็มีทั้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องของคุณเศรษฐาวันที่
ครับ อืม
14พอดีเย็นวันนั้นอ้าวทักษิณเรียกครม.ไม่ใช่ครม.เรียกพรรคร่วมเข้ามาเราก็ยังคุยเฮ้ยมันทำได้ยังไงเนี่ยเอานักโทษมานักโทษเรียกพวกบรรดาแกนนำเข้าไปในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็พวกเราชมแสงใต้กันคนกรุงเทพแล้วก็แฟนคลับพวกเราที่ดูช่องนี้เนี่ยก็อาจจะกินน้ำตาแสงใต้กันไปในภาวะที่กำลังจัดครม.นะครับที่ออกอากาศอยู่นี่ก็เชื่อว่าครม.ก็ยังจัดไม่เสร็จเห็นว่า <coughs> ตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเขาก็จะมีคือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่านายกรัฐมนตรียังปฏิบัติหน้าที่อะไรไม่ได้
ครับ
ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้แต่ว่าไม่ได้รวมถึงว่า ผัดข้าวผัดไม่ติดแก๊สไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าที่เขายังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายในสภาซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ได้ก็คือจะต้องปฏิบัติหน้าที่ได้จริงๆลงนามหรือมีคำสั่งหรือเรียกหน่วยราชการประชุมได้จริงๆเนี่ยต้องหลังจากแถลงนโยบายตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ย <coughs> ให้กับรัฐสภาฟังก่อนว่าจะทำปฏิบัตินโยบายยังไงบ้าง เรียบร้อยอภิปรายเสร็จแล้วเนี่ยจึงลงมือปฏิบัติงานได้ซึ่งตามไทม์ไลน์ที่คุณภูมิธรรมกะไว้เนี่ยก็ประมาณ16กันยาพอดี ก็กลางเดือนกันยาก็เนี่ยทำได้ในขณะที่หลายคนก็น่าจะกำลังซึมเศร้านะ <laughs> กับเรื่องราว ของการตั้งครม.ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งท้อครับไปเที่ยวกันก่อนนะก็จะชวนไปเที่ยวคือแบบ ไปดูแสงใต้ต้องบอกเล่าเรื่องแสงใต้ที่ทัสมาเนียก่อนพี่จะเกิดคือเราไปวันแรกเนี่ยเราได้เห็นซึ่งก็ต้องจอดรถแล้วก็เดินเดินเข้าไปในรกในพงพอสมควรเพื่อจะไปดูเพราะว่ามันต้องเป็นที่ที่มืดสนิทแสงใต้พอถ่ายภาพออกมาเนี่ยสีมันจะต่างกันตรงแสงเหนือนิดหนึ่งแสงเหนือนี่จะเห็นเป็นสีเขียวๆแสงใต้นี่จะเป็นสีชมพูอมม่วงหน่อยๆ
ครับ อืม อืมอืม
ถ่ายรูปออกมาก็จะเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามันเห็นไม่ชัดเหมือนแสงเหนืออาจจะเป็นเพราะว่าที่ตั้งของจุดที่เราไปทัสมาเนียเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่บอกมันไม่ได้ใต้ลงไปมากสักทีเดียวแต่ว่ามันก็เห็นด้วยตาเปล่าแบบลางๆถ่ายรูปออกมาก็เห็นชัดเจนแต่ว่าปีนี้ก็จะเป็นปีเดียวที่เราจัดไปดูแสงใต้เพราะว่ามันโอกาสจะเห็นน้อยกว่าแสงเหนือแล้วก็ในรอบอย่างที่พูดมาแล้วหลายทีในรอบ12ปีปีนี้ถึงประมาณปลายปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโอกาสเห็นแสงเหนือและแสงใต้ เยอะที่สุด
ครับ
นะครับซึ่ง ก็อยากจะพาไปดูที่แปลกๆบ้างจริงๆที่ไม่แปลกเราก็จัดนะครับไปชมแสงเหนือที่นอร์เวย์อย่างนั่งเรือฮาวิล่าเดือนตุลานี่ก็จะเป็นทริปที่สบายๆชิลๆนั่งในเรือแล้วพอตอนกลางคืนครับมีแสงเหนือซึ่งทริปนี้ผมมั่นใจว่าเห็นแสงเหนือชัวร์มันก็จะสบายเพราะไม่ต้องนั่งรถออกไปหาที่มืดเนื่องจากเรือมันลอยอยู่กลางทะเลมันก็จะมีโอกาสเห็นแสงเหนือเนี่ยสวยงามมากเพราะมันมืดอยู่แล้วไม่มีไฟของเมืองมารบกวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในทริปที่น่าสนใจแล้วเรือฮาวิล่านี่ลำมันไม่ใหญ่มากมันซอกแซกเข้าไปตามฟยอร์ดในนอร์เวย์ซึ่งนอร์เวย์ก็ขึ้นชื่อมีฟยอร์ดสวยๆเยอะแต่พี่เกิงพอพูดถึงแสงเหนือพี่เกิงนึกถึงประเทศอะไรบ้าง
อืม อืม ก็คงสแกนดิเนเวีย
สแกนดิเนเวียนี่
รัสเซีย
เราก็จะมีที่บอกเนี่ยนะครับ
อืม
เดือนกุมภาก็จะมีไป นอนอีกลูหลังคากระจกแบบที่คุณธีระกับพี่ตะเกิงไปเมื่อปีที่แล้วซึ่งตอนนี้กำลังทำโปรแกรมอยู่
ครับ
แล้วก็สแกนดิเนเวียก็จะมีทริปหนึ่งคือไปไอซ์แลนด์ต้องขอวีซ่าเดนมาร์กใช่ไหมไอซ์แลนด์ถ้าจำไม่ผิด
ใช่บินเข้าเดนมาร์ก
ก็ต้องทำวีซ่าเข้าเดนมาร์กซึ่งไอซ์แลนด์ก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งเราจะจัดในเดือนปลายมีนาคม
ครับ
รัสเซียก็จะจัดเหมือนกันปีหน้านะครับกำลังวางโปรแกรมกันอยู่
เมอร์มัง
มูมังนะครับแล้วก็ รัสเซียจะมีอีกทริปหนึ่งที่เราจะจัดก็คือไปนั่งรถบนทะเลสาบ
อ่าใบคาน
ไบคานอันนั้นก็คือความมหัศจรรย์ของทะเลสาบไบคานด้วยความที่มันอยู่กลางประเทศรัสเซียเลยเนี่ยก็คือว่าพอมันอยู่ตรงกลางประเทศเนี่ยมันไม่ได้ไออุ่นจากทะเลเท่าไหร่อากาศมันก็จะหนาวเย็นมากหนาวเย็นขนาดทะเลสาบไบคานซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกเนี่ยมันเป็นน้ำแข็ง
ครับ
แล้วรถก็จะสามารถวิ่งเข้าไปได้ซึ่งถ้าไปในเดือนมีนาคมเนี่ยรถวิ่งเข้าไปได้ถ้าไปเดือนอย่างผมเคยไปเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยต้องไปเรือพัดลมเขาเรียกเรืออะไรนะเดี๋ยวก่อน
อืมอืมอืม
hovercraft ก็คือนั่งไปเป็นเหมือนเรือยางข้างหลังเป็นพัดลม
ครับ
ก็จะเป่าให้เรือวิ่งมาบนน้ำแข็ง แต่ว่าถ้าไปเดือนมีนาคมน้ำแข็งมันแข็งพอละที่จะ นั่งรถเข้าไปก็สนุกสนานกับการที่ไปเดิน บนน้ำแข็งที่นั่นนะครับแต่ว่า หลายคนเราก็ได้เรียกว่าไม่มีทัวร์ไหนเลยมั้งครับพี่เถิงที่จัดไป ดูแสงเหนือที่ แคนาดา
อืมอืม
ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราจะจัดไปชมแสงเหนือที่แคนาดาพี่เถิงซึ่งพอไปแคนาดาเนี่ยแน่นอนว่าที่ที่เราต้องไปก่อนที่ไปชมแสงเหนือไปชมธรรมชาติก่อนนะครับไปที่แบม
ครับ
เอามาเสียงถูกไหมแบมเมืองแบมเพราะเมืองมันจะอ่านเสียงยากภาษาอังกฤษมันสะกดด้วย
อ่าแบม
BANFF แต่เวลาอ่านเป็นภาษา
แบม
พูดเนี่ยมันกลายเป็นแบม
มันเป็นภาษาสกอตแลนด์
อ๋อเหรอ
ครับ
ผมนึกว่าเป็นภาษาของชนอินเดียนแดงนี่นะสิ
คือพวกเนี่ยพวกที่มาจากอังกฤษอ่ะเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อตามบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองอ่ะแล้วก็เรียกชื่อตาม
แบม
ครับ
แล้วก็ที่แบมเนี่ยก็มีทะเลสาบที่โด่งดัง
เป็นเล็กลุยส์
มี Lake Louise นะครับซึ่งตอนที่เราไปก็จะไปชมแสงเหนือเนี่ยมันต้องไปชมตอนฤดูหนาวก็จะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งก็คือ Lake Louise แล้วก็อุทยานแห่งชาติที่ Lake Louise เนี่ยที่เป็นบริเวณที่เขาเป็น
ใกล้ๆกับ Rocky Mountain
เทือกเขา Rocky Mountain ก็จะปกคลุมไปด้วยสีขาวที่สวยงามแต่ว่าคนก็จะไม่ค่อยทราบกันว่าดูแสงเหนือเนี่ยเขามีจุดดูแสงเหนือที่ว่าเมือง
ครับ
Yellowknife Yellowknife เนี่ยเป็นจุดชมแสงเหนือที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในแคนาดาที่นั่นเนี่ยก็จะมีโอกาสชมแสงเหนือแล้วผมก็มั่นใจว่าน่าจะเห็นค่อนข้างชัวร์แหละเพราะว่าแคนาดาตอนนี้มันเหนือมาก
ครับ
เมืองไอ้ Yellowknife เนี่ยมันอยู่เหนือขึ้นไปแบบคู่ขนานกับ阿拉สกาเลยถ้าดูในระนาบแผนที่เนี่ยเราก็ไปจุดชมวิวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่ Yellowknife เราก็จะพักกันที่นั่นอยู่ใน Yellowknife เนี่ยเพื่อให้มีโอกาสได้เห็นแสงเหนือกันแบบจุใจถึง3คืนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติสวยๆในเมืองในประเทศที่ได้ชื่อว่าธรรมชาติสวยงามมาก
อืม
ก็คือที่แคนาดาอยากจะเชิญชวนนะครับเพราะว่าไปชมแสงเหนือที่รัสเซียที่ยุโรปที่สแกนดิเนเวีย พวกเนี้ยใครๆก็ไปชมกันบ่อยละคือหาที่ไหนก็หาได้แต่ทัวร์ที่โดยเฉพาะทัวร์ดีๆไปชมแสงเหนือในแคนาดาเนี่ย เรียกได้ว่าผมไม่เคยเห็นใครจัดเลยนะ
อืม
เราน่าจะเป็นเจ้าแรกเลยที่จะจัดไปที่นั่นก็จะเดินทางในช่วงวันที่ 9 ถึง 20 กุมภาพันธ์นะครับก็ไป
ครับ
บินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่แวนคูเวอร์ในช่วงนั้นนะครับก็เราจะบินไปและกลับเนี่ยโดยสายการบิน EVA ก็เป็นหนึ่งในสายการบินในเครือ Star Alliance ถ้าคุณผู้ชมที่เคยไปผมว่าหลายท่านเคยไป นอนอีกลูหลังคากระจกมาแล้วเวลามันจะใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเคยไปดูอีกลูหลังคากระจกที่ฟินแลนด์มาแล้วเนี่ย
ครับ
มาเที่ยวนี่กันมาดูแสงเหนือกันที่แคนาดา
แคนาดา
9-20 กุมภาพันธ์เดินทางโดย EVA Air นะครับซึ่งคุณผู้ชมหลายคนก็เคยใช้บริการมาอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะพัก โฆษณาพี่ตะเกิงขออนุญาตโปรโมชั่นบทน่าจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยเพราะว่าวันแม่ไงวันนี้วันที่31ก็คือเดือนวันแม่นะครับเพราะคุณผู้ชมที่บ้านหลายหลายท่านเนี่ยก็เป็นคุณแม่กันแล้ว
อันนี้จริง อืม
นะครับก็ซื้อให้ตัวเองนะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ กับเซรั่ม เซรั่มเนี่ยทาก่อนมอยเจอไรเซอร์แล้วทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับทำมาจากสาหร่ายฝรั่งเศส ทำส่วนผสมหลักนี่คือสาหร่ายฝรั่งเศสซึ่งมีอยู่ในครีมบำรุงผิวยี่ห้อดังของฝรั่งเศสซึ่งเป็นสูตรใกล้เคียงกันเลยนะครับต้องบอกจริงๆว่าคุณภาพดีมากในการชะลอวัยลดริ้วรอย
ครับ
ปกติเนี่ยราคาเต็มนะครับมอยเจอไรเซอร์ anti aging ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,900 บาทแล้วก็ตัว <coughs> เซรั่มเนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับแต่สำหรับวันนี้วันสุดท้ายสำหรับโปรโมชั่นนี้ในเดือนวันแม่ซื้อ2อย่างรวมกันเนี่ยนะครับในราคาเพียงแค่ 1,900 บาทก็คือซื้อ moisture แถมเซรั่มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วแล้วก็เหตุที่ทำอย่างเงี้ยพี่ตะเกิงเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวยี่ห้อที่ตัวเองใช้อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนอย่างตัวผมเองกว่าจะเปลี่ยนมาใช้ชิลได้นี่ก็แบบคิดแล้วคิดอีกแต่พอเปลี่ยนมาแล้วมันดีจริงๆเราก็เปลี่ยนมาเลยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้เปิดใจมาทดลองใช้ก็เลยยอมลดราคาปกติทัวร์
อืม
Around the World เรายังไม่ยอมลดราคาเลยแต่ว่านี่เราก็ลดราคาส่วนนี้ครีมกันแดดนะครับ650เหลือ550 บาท รีบสั่งซื้อเข้ามานะครับวันนี้วันสุดท้ายครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
Tasmanian Devil หน้าตามันน่ารักนะพี่ตะเกิง
อืม
มันจะเป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่งของทัสมาเนียเขาโดยเฉพาะเพราะทัสมาเนียก็แยกมาจากออสเตรเลียอีกเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นตัวหน้าตาเหมือนหนูแล้วก็มีหูสีแดงเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์หนึ่งใน 3-4 ชนิดที่แรงบดกัดของเขี้ยวมันเนี่ยพี่ตะเกิงสามารถที่จะกัดแล้วแบบแรงบดเนี่ยเยอะกว่าเสือกว่าสิงโตอีก Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 0614210110 0614212680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับ กับ Top of the World ในช่วงสายๆวันเสาร์นะครับ ไปทัสมาเนียมาในพี่เกิงก็จะบอกว่า
ครับ
คือเนื่องจากว่าออสเตรเลียเนี่ยมันเป็นทวีปซึ่งมันแยกออกจาก ประเทศ ส่วนอื่นของโลกอ่ะแล้วมันไปทางซีกโลกใต้
อืม
ธรรมชาติของออสเตรเลียเนี่ยมันจึงมีธรรมชาติที่มันไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศหรือแม้แต่สายพันธุ์ของสัตว์สปีชีส์ต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมือนที่อื่นในโลกเลย
ครับ
อย่างที่อื่นเนี่ยมันไม่มีจิงโจ้ถูกไหมแต่ที่นี่มีจิงโจ้นะครับ แล้วก็เมืองไทยก็มีจิงโจ้นะ
โคอาล่าไง
ฮะ
หมีโคอาล่า
เมียโคล่าก็ไม่เหมือนผมจะบอกเมืองไทยก็ไม่มีจิงโจ้นะ เพราะว่าเมืองไทยมีนักการเมืองซึ่งทำตัวเป็นจิงโจ้ <laughs> นะครับ แต่ว่ามันจะมีจิงโจ้ตัวเล็กด้วยนะเรียกว่าวอลลาบี ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนจิงโจ้ตัวเล็กๆอะกระโดดจิ้งๆแล้วก็มีเก็บลูกในหน้าท้องกันตัวนี้เยอะมาก เวลานั่งไปตามทางหลวงตามรถไปตามทางหลวงจะเห็นมันแล้วก็เห็นมันถูกรถชนตายกันเกลื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ มันก็ตัวเล็กอะแล้วเห็น
เหมือนหมาวิ่งตัดถนนอะ
เยอะเหมือนหมาเลยจริงๆนะครับ แต่ว่าสัตว์ตัวหนึ่งซึ่งตัวเล็กๆเนี่ยนะแต่ว่ามันน่ากลัวมากก็คือ Tasmanian Devil หน้าตามันน่ารักนะพี่ตะเกิง
อืม
หูแดงเลยนะครับ
มันคืออะไร
มันจะเป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่งของทัสมาเนียเขาโดยเฉพาะ เพราะทัสมาเนียก็แยกมาจากออสเตรเลียอีกเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็นตัวหน้าตาเหมือนหนู แล้วก็มีหูสีแดงอยู่ในป่าที่นั่น แต่ด้วยความที่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์สงวน เพราะมันใกล้จะสูญพันธุ์ เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวของสัตว์สายพันธุ์นี้คือมันเป็นโรคมะเร็งชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันรักษาไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้เขาจำนวนประชากรก็เหลือน้อย เขาก็จะมาเก็บไปที่ศูนย์รักษาไว้ที่นี่ที่สวนสัตว์ที่เราไปดูกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ตอนเราไปดูก็เห็นมันก็ดูไม่ได้น่ากลัวนะ แต่พอเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์หนึ่งใน 3-4 ชนิดที่แรงบดกัดของเขี้ยวมันเนี่ยพี่เถิงสามารถที่จะกัดแล้วแบบแรงบดเนี่ยเยอะกว่าเสือกว่าสิงโตอีกคือเขาบอกว่าอัตราถ้าวัดต่อตารางนิ้วเนี่ยแรงบดกัดเนี่ยเป็นตัน
อืม
คือหมายว่ามันกัดแล้วเขาก็ทดลองโยนเนื้อติดกระดูกไอ้วอลลาบีเนี่ยไปให้มันกัดนะพอมันกัดเนี่ยนะ มันเคี้ยวเหมือนเรากินทีโบนสเต็กแต่มันเคี้ยวทั้งชิ้นน่ะแล้วเคี้ยวเคี้ยวเสียงมันกัดกระดูกเนี่ยแบบกรอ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 บภายในประมาณ2 นาทีอ่ะหายหมดเลยอ่ะกระดูกมันก็กลืนไปได้
อืม
แล้วที่เขาเรียกว่าเป็น devil เนี่ยเพราะว่าเวลาที่มันร้องเนี่ยเสียงร้องมันจะโหยหวนมากๆเสียงมันเหมือนปีศาจจริงๆถ้าเกิดเราไปเดินในป่าแล้วเห็นมันตอนกลางคืนเนี่ยเสียงมันจะแบบเสียงมันจะน่ากลัวมาก ก็เป็นสัตว์ที่ดูหน้าตาดูน่ารักนะแต่ว่า มันกัดกินทุกอย่างแล้วเขาบอกมันสามารถที่จะกินอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยมันกินถึงประมาณ 40% ของน้ำหนักตัวมันเลยนะ นอกจากมันดุแล้วมันยังตะกะตะกามอีก
แสดงว่ามันย่อยอาหารได้เร็วมากเลย
ไม่รู้มันอ่ะมัน
คือถ้ากิน 40% ทุกวันทุกวันมันต้องตัวโตดิแสดงว่ากินไปแล้วมันหายหมด
ก็พอๆกับนักการเมืองไทยนี่แหละพี่กินกันแบบเรียกได้ว่าโกงกันแล้วโกงกันอีกแล้วก็ยังไปสมคบกันโกงไปรวมหัวไปสนับสนุนพายเรือให้โจรนั่งกันอีกกลับมาเรื่องวอลลบีต่อนะครับก็เลยบอกว่าสายพันธุ์สัตว์ที่นู่นหลากหลายคำถามสัปดาห์นี้พี่เกิง
<laughs> เออ
มันจะมีเพนกวิน สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกอยู่ที่ออสเตรเลียถามว่าสายพันธุ์นี้ชื่อว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ
ครับ เพนกวินชนิดไหนอยู่ในโฆษณามีรีบไปเปิดดูโฆษณา
โฆษณาเก่าแล้วเพราะเราออกไปหมดแล้ว
หาบางคนอาจจะเก็บไว้ก็ได้
นะครับถ้าใครที่เป็นลูกค้าเก่า
<laughs> รางวัล
รางวัลนะครับผมหิ้วมานี่หิ้วถุงมา
มันคุ้มกับการที่เปิด Google มากเลย
ฝาก เป็นของฝากจากที่นู่นเลยนะครับคือเราไปเที่ยวทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ไปด้วยแล้วก็สิ่งที่หายากมากๆสำหรับลาเวนเดอร์เนี่ยก็คือน้ำผึ้งที่มาจากดอกลาเวนเดอร์เขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน rare item เลยนะครับซึ่งหายากมากนี่ครับน้ำผึ้งสดๆนะครับก็เลยกลับมาปุ๊บต้องรีบแจกก่อนเพราะว่า มีอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับซึ่งเป็นน้ำผึ้งซึ่งจริงๆอันเนี้ย พอตอนใครที่ได้รับไปต้องเรียนก่อนว่ามันไม่ใช่น้ำผึ้งเหลวๆแบบที่จะเอามาเทได้มันจะเป็นน้ำผึ้งที่เป็นก้อนมันเหมือนน้ำตาลปึกอย่างนั้นนะผมก็เวลาผมรับประทานผมก็ใช้ช้อนนั่นแหละตักแล้วก็ทานวันละช้อนเพราะว่าน้ำผึ้งคุณสมบัติมันก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานก็เอามาฝากคุณผู้ชมที่ตอบคำถามมาถูกโดยตอบคำถามเข้ามาใน YouTube ของ Around the World ในช่วงที่เรากำลัง ออกอากาศนี่แหละครับ
ครับ
YouTube Around the World ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับไปที่ YouTube เรา search หาช่อง Around the World Thailand ก็จะเจอช่องนี้เราก็ตอบมาว่าเพนกวินสายพันธุ์อะไรที่อยู่ที่ออสเตรเลียซึ่งถือว่าเป็นเพนกวินสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกแล้วก็ช่วงที่ผมไปเนี่ยพี่เกิงโชคดีมากเพราะว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเพนกวิน
ครับ อืม
เพนกวินเนี่ยมันจะมีอาชีพของมันอยู่ก็คือว่าทุกเช้าเนี่ยก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะประมาณตีสี่มันจะวิ่ง ลงทะเลไปทำมาหากินแล้วพอตอนที่หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยประมาณสัก6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยมันก็จะเดินกันกลับบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปที่โรงแรมที่ไดมอนด์คลิฟตรงหาดไดมอนด์เนี่ยนะพี่เกิงก่อนจะรับประทานอาหารค่ำพอพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็จะไปเดินส่องไฟตามหาเพนกวินกัน
ครับ อืม
เพนกวินก็จะค่อยๆเดินมาก็จะเห็นเพนกวินน่ารักตัวเล็กๆเนี่ยน่ารักน่ารักมากเลยก็เดินดูกันเราก็เป็นความเผอิญโชคดีมากขากลับก็เห็นเพนกวินเนี่ย3ตัวมันอยู่ด้วยกันเราก็ได้ยินเสียงมันดังปั๊บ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 เราก็เอาไฟส่องไปได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกันดูสารคดีสัตว์โลกเลยก็คือเพนกวินกำลังผสมพันธุ์กันครับ
คือ สามตัว
มันมี3ตัวมันผสมพันธุ์กัน2ตัว
threesome
คืออีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเป็นตัวผู้พยายามจะแย่งชิงแต่ไม่สำเร็จถ้าดูในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเห็นว่าคู่หนึ่งเนี่ยเขาจัดการกันละ
เออ อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่สามารถเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยก็จะค่อยๆเดินออกห่างไปจากอีก2ตัวส่วนอีก2ตัวก็ยังทำกันแต่ว่า โอ้ยเกิงนอกจากมันเล็กที่สุดในโลกแล้วเนี่ยนะ ผมถ่ายคลิปเนี่ยความยาว1 นาทีครึ่ง
เออ
จบแล้วหรือมันเขินกล้องก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะแบบพอถ่ายเสร็จแล้วพวกเราเดินกลับมาทานอาหารเย็นแล้วมันทำภารกิจกันต่อก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันก็ถือซะว่าดูสารคดีนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นเกรด R นะเพราะว่าเป็นสารคดีสัตว์โลกนะครับแล้วเพนกวินปกติมันก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นปกติแต่ว่ามันน่ารักเป็นเพนกวินตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับไม่ใช่ว่ามันทำกันแล้วน่ารักนะมันเดินอยู่มันก็น่ารัก
ครับ ผมนึกว่าคุณจะบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่เล็กที่สุดในโลกและอันนั่นก็จะต้องเล็กที่สุดในโลก
แล้ว ผมไม่เห็นนะพี่ตะเกิงไม่ได้
ก็ไม่เห็นไง
ไม่กล้าส่องมันขนาดนั้นแค่ถ่ายรูปมาเนี่ยหลายคนในคณะเขาก็แซวกันแล้วว่าผมแบบทะลึ่งไปถ่ายรูปมันทำไมแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนในคณะไม่เห็นคือบางคนก็คือดูแล้วดูเพนกวินเสร็จแล้วก็ไปทานอาหารแต่ผมมาได้ยินเสียงไงผมก็เลยแปลกใจก็เลยเดินไป
ครับ เพราะมันเล็ก ขนาดได้ยินเสียงยังรู้
ไม่รู้แต่สงสัยว่าทำอะไรได้ยินเสียงทางป้าป้าป้าอยู่
<laughs> เดี๋ยวดูคลิปดูคลิป
ก็เลยส่องไปก็ได้ดูในคลิปเนี่ยก็เห็นนะครับ แล้วที่เราไปเนี่ยก็ได้ไปเห็นสรรพสัตว์เห็นสิ่งมีชีวิตสวยๆแล้วธรรมชาติของเกาะทัสมาเนียเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สวยงามต้นไม้ป่าเขาแล้วก็หาดทรายเขาเนี่ยมีความสวยงามมาก
ครับ
คือหินก้อนหินของเขาเนี่ยมันก็จะมีก้อนหินก้อนโตๆหลายก้อนมันจะมีสีปนส้มเพราะว่ามันมีแร่ธาตุก็คือแร่เหล็กผสมอยู่ค่อนข้างเยอะก็จะออกมาเป็นธรรมชาติที่สวยงามคือธรรมชาติที่ไหนเนี่ยสวยงามเสมอเพียงว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยไปกับบริษัททัวร์ที่เขาเลือกสรรให้ว่าไปที่นี่เวลานี้เหมาะสมที่สุดไปช่วงนี้ที่นี่เหมาะสมที่สุดอย่างเช่นการดูแสงเหนือของเราดูเราก็จะเลือกเวลาเลือกฤดูกาลที่เหมาะที่สุดอย่างไปดูแสงใต้ที่ออสเตรเลียก็ต้องไปช่วงฤดูหนาวของออสเตรเลียซึ่งตรงข้ามกับ
อืม
<coughs> ดูแสงเหนือซึ่งอยู่ในซีกโลกเหนือ ฤดูหนาวของซีกโลกเหนือก็จะตรงข้ามกับฤดูหนาวของซีกโลกใต้หรืออย่างไปชม ซากุระอย่างเงี้ยเราก็จะมีทริปชมซากุระเยอะแยะมากมายอย่างที่พี่ตะเกิงพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปชมซากุระที่ไหนนะพี่ตะเกิง
ครับ ยูนนาน
ที่ยูนาน
ครับ
ซากุระที่นั่นเขาปลูกกันเรียกได้ว่า
ก็คือจีนน่ะเริ่มที่จะเอาซากุระไปปลูกแบบจริงจังมากนะเพราะว่ามันเป็นความนิยมที่คนจีนเนี่ยแห่ไปดูซากุระที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าที่เมืองจีนเขาก็มีมันก็มีหลากหลายพันธุ์และเวลาจีนทำเนี่ยทำก็อลังการเลย
ครับ ครับ เล็กๆเขาไม่เขาทำแต่ใหญ่ๆครับ
นะฮะก็คือทำแบบ 30,000 40,000 ต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อครั้งก่อนเนี่ยที่เราไปซัวเถาเนี่ยเราก็ไปเจอนะแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาก็ได้เจอที่เขาพยายามที่จะปลูกให้มันอยู่บนภูเขาและจีนเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็สามารถที่จะล็อกพื้นที่ได้ปลูกให้มันแบบอลังการเลย
ครับ โอ้โหเราปลูกเยอะมากเห็นในรูปเนี่ย
เพียงแต่ว่าของจีนถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะต้องทำใจว่ามันจะยังไม่มีบรรยากาศของความเป็นวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่น
ครับ
คือญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ต้นซากุระกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันผูกพันกันอะ
เขาจะมีประเพณีชมดอกไม้
นะฮะ เหมื อนต้นโพกับชาวพุทธอย่างเงี้ยนะแต่คนจีนเนี่ยกับต้นซากุระเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้ากันนัก
ครับ เขาผูกพันด้วยความสวยงาม
มันอาจจะไม่เหมือนต้นหลิวต้นท้อหรือว่าต้นดอกอะไรนะดอกเหมยดอก
ครับ ครับ
โบตันอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าความสวยงามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันอลังการ
ครับ มันเยอะพอมันเยอะแล้วปริมาณเขาเยอะมากเพราะเนี่ยก็เชิญชวนทริปนี้ก็จะไป ยูนานไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะ
ไปยูนนานแล้วก็จะไปหมู่บ้านเหมาไถนะฮะไปหมู่บ้านแมวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ
ฮะ แล้วเราจะออกมาจากหมู่บ้านเมาไทยได้เหรอพี่ตะเกิงจริงถ้าเกิดพี่ตะเกิงไปไม่เมาออกมาเลยเหรอ
โอ้โหต้องแบกไหกลับมานะแต่ว่าเหมาไถเนี่ยไปดูเอาความรู้นะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยตอนที่เราศึกษาเรื่องไปล่องแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยเราพบข้อมูลว่าริมแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยไอ้แม่น้ำสาขาที่ลงในแยงซีเกียงเนี่ย
ครับ
มันมีหมู่บ้านผลิตเหล้าเนี่ยอยู่เยอะมากมาตั้งแต่โบราณแล้วก็หมายความว่าน้ำในบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำที่ดี
ครับ ใช่
น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาแล้วก็น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำเหล้า
ในการหมักเหล้า
แล้วก็แถบ
ยูนาน
ยูนานแถบเหมาไถเนี่ยมันจะมีแมลงอ่ะเขาเรียกเป็นแมลงชนิดหนึ่งซึ่งมันช่วยให้กลิ่นของเหล้าพวกนี้มันมีกลิ่นหอม
อืม
นะฮะแล้วเราก็จะไป น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีน
ครับ
คือทริปนี้เนี่ย
โอ้น้ำตกนี่สวยมากนะผมเห็นในรูปเลยเนี่ย
พอ จัดเอามานะ กลายเป็นทริปที่รวบรวมสิ่งที่แบบ best of the best ของคนจีนจำนวนหนึ่งเลยนะ
ครับ
ก็คือซากุระเหมาไถน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันเนี้ย5 คืน 6 คืนเนี่ย
ครับ
สบายเลย
เราบินจากกรุงเทพไปลงที่คุนหมิง
ไปลงที่คุนหมิง
โดยสายการบินไทยนะครับที่นั่นก็จะได้เที่ยวกันอย่างเต็มที่นะครับก็เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ โอ้นี่ต้องรีบจองนะเพราะว่านี่ประกาศไปนี่ก็
โอ้
จองเข้ามาเยอะแล้ว
จองมาเป็น10ที่แล้วครับประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเนี่ยค่ะที่ยังไม่ได้ออกโฆษณาเลยนะครับก็เชิญชวนนะครับรีบจองเข้ามาไปชมซากุระนับหมื่นต้นบนเทือกเขาที่มณฑลยูนานประเทศจีนครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ